เอ๊ะ
ทำไมหยุดล่ะ ข้าแพ้แล้ว
ถ้างั้น กรุณาทำตามที่ให้คำมั่นกันไว้ ถึงสกิลดีดพิณของเราจะไม่รอด แต่เพลงภูผาสูงวารีไหลริน เป็นบทเพลงของเทพของเทพ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าจะเอาชนะไม่ได้ โคตรสวยเลย สวยขนาดนี้คนที่อยู่เบื้องหลังต้องยิ่งใหญ่มากแน่ๆ
บทเพลงล้ำเลิศยังไม่พอ รูปร่างหน้าตาก็องอาจห้าวหาญ
ยัยนี่เสร็จพี่แน่
บุรุษผู้นี้ต้องเป็นของข้า
หอชุนเฟิง
บทเพลงนั้นท่านสรรสร้างขึ้นมาเองหรือ
ไม่ ไม่ เป็นเพลงเก่าที่เคยได้มาตอนเด็กน่ะ
ข้าขอยืมมาชื่นชมสักครั้งได้หรือไม่
เอ๊ะ คือตอนเด็ก ๆ เล่นไฟเผาไปแล้ว
โกหก เห็นข้าเป็นเด็กสามขวบหรือไง น่าเสียดายยิ่งนัก
มาดื่มต่อกันเถอะ
ในเมื่อฝ่าบาทต้องการให้ข้าทดสอบเจ้า วันนี้ข้าคงต้องทำให้ได้เต็มที่ ใต้เท้าเย่
อะ ใครเล่าจะทนไหว อะฮะ โอกาสมาแล้ว ต้องรีบคว้าเอาไว้สิ
ตัวข้านั้นต่ำต้อยดั่งกิ่งหลิวที่โน้มลู่พื้น เข้าตาใต้เท้าด้วยหรือ
หากแม้แต่เจ้ายังเปรียบตัวเองเป็นกิ่งหลิว สตรีอื่นในโลกจะต้องละอายใจขนาดไหน แต่น่าเสียดาย เจ้าเป็นสตรีของผู้ยิ่งใหญ่ ข้าไร้วาสนาเสียแล้ว เอ๊ะ
สตรีของผู้ยิ่งใหญ่ ใต้เท้าคงได้ยินเรื่องคนที่เล่าขานกันมาสินะ นั่นเป็นเพียงคำลวงที่ปล่อยออกไปเพื่อใช้หลอกล่อเท่านั้น ตัวข้าจวบจนบัดนี้ยังบริสุทธิ์ไร้มลทิน
หือ เสียเวลาอยู่ตั้งนาน สรุปไม่มีใครจะมาฆ่าข้าเหรอ
ใต้เท้าเย่
แม่นางเซี่ยว วันนี้ดึกมากแล้ว ข้าขอตัวก่อน
ใต้เท้าเย่ แม้ข้าจะไม่รู้จักผู้ยิ่งใหญ่ท่านไหน แต่ก็มีประโยชน์มากมายพร้อมมอบให้ท่าน ความจริงข้าเป็นสายลับของแคว้นหลัวซา แฝงตัวเข้ามาในจิงเฉิงเพื่อรวบรวมข่าวสารและผู้มีความสามารถ บัดนี้ต้าโจวไม่มั่นคง ข้าหลวงกังฉิน ผู้เพียบพร้อมอย่างใต้เท้า เหตุใดจึงไม่เลือกเดินทางออกจากความมืดมิดสู่หนทางสว่างเหมือนอย่างข้าล่ะ
แม่นางรักษากริยาด้วย ไม่ได้จะฆ่ากัน ก็อย่ามาทำให้เสียเวลาสิวะ
จิตใจมั่นคงได้ถึงเพียงนี้เชียวเหรอ ดี ดูซิว่าไม้นี้จะไหวไหม ใต้เท้ามากความสามารถ หากต้องจบสิ้นชีวิตไปพร้อมกับต้าโจวคงน่าเสียดายแย่ ใต้เท้ายอมรับใช้แคว้นหลัวซา ชาวแคว้นของสั่งยิงสลุดต้อนรับด้วยความยินดี และเมื่อถึงตอนนั้นเราสองจะได้อยู่ร่วมกันเป็นใหญ่ไปด้วยกัน งดงามจะตายไป ไม่ใช่หรือ
โอ๊ยแม่ง ไม่